อ้าวข่าวยกเลิกรถเมล์สาย140 มาสิ
มาแล้ว
นี่
มีค่ะ
ท่านผู้ชม บอกไว้แล้ว แผนการปฏิรูปรถเมล์ตั้งคำถามแล้วถูกไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
แน่ใจเหรอ หลักการของปฏิรูปรถเมล์ขสมก.ระบุว่าเป็นไปตามนโยบาย ขนส่งทางบก เนื่องจากว่าเส้นทางนั้นมีรถเอกชนให้บริการ เพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อน ก็ขสมก.ยกเลิก
ค่ะ
ให้เหลือแต่รถเอกชนถูกไหม
ค่ะ
แล้วผลก็เป็นอย่างภาพที่เห็นนี่แหละท่านผู้ชม5เส้นทาง
ผู้คนล้นหลามนี่
ปอล้วนเลยนะ
ป้ายรถเมล์ค่ะรถขาดระยะแล้วพอรถมาก็ขึ้นไม่ได้เพราะมันแน่นแล้วไปทำงานสายกันทั่วหน้าแล้วก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางการเดินทางกลายเป็นว่าต้องไปหลายๆต่อเพื่อไปขึ้นรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยค่ะแทนที่จะได้ขึ้นรถเมล์สายเดียวแล้วถึงที่ทำงานเลยนี่แหละผู้คน
เมื่อวานนี้
บนกันอุบ
มีการชี้แจงใช่ไหมน้องไบร์ท
จากท่านอธิบดีกรมการขนส่งทางบกคุณจิรุตวิสารจิตค่ะบอกสาย140อนุสาวรีย์ชัยตลาดมหาชัยเมืองใหม่ซึ่งเป็นรถปอขึ้นทางด่วนเนี่ยที่มีการร้องเรียนว่าไม่เพียงพอต่อความต้องการ
จริงๆร้องเรียนหลายสาย
ค่ะ ใช่ตอนนั้นวันนั้น4สายไหมคะ4สายหรือ5สายอะค่ะ คือท่านก็อธิบายว่าเป็นการเปลี่ยนผ่านจากผู้ประกอบการเดิมคือขสมก.เป็นบริษัทไทยสมายบัส พอมีข้อร้องเรียนนี้ขึ้นกรมการขนส่งทางบกไปตรวจพบว่าจริงๆแล้วรถเมล์เพียงพอในการให้บริการประชาชนแต่แผนการจัดการเดินรถไม่สอดคล้องกับช่วงเวลาการจราจรติดขัดในช่วงชั่วโมงเร่งด่วน ท่านบอกอย่างนั้นก็คือรถพอแต่แผนการจัดการเดินรถไม่ดี ประมาณนั้น
แล้ว
ก็แก้ไขค่ะแจ้งไปที่บริษัทไทยสมายบัสแล้วที่เขาเป็นผู้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่งเส้นทางนี้ค่ะบอกให้ไปปรับระยะเวลาการปล่อยรถให้มันพอกับความต้องการเอาเป็นประมาณ 5-7 นาทีต่อรถ1คัน และท่านก็ยืนยันว่าปัจจุบันแก้ไขเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เนี่ยค่ะเพื่อ
รถพอจริงเหรอ
ท่านบอกแบบนั้นนะว่ารถอ่ะมันพอแต่แผนการจัดการเดินรถมันไม่สอดคล้องกับช่วงเวลา
หมายความว่ายังไง ปล่อยรถช้าไป รถจอดอยู่เฉยๆอ่ะ ปล่อยให้เร็วขึ้นเหรอ
<laughs>
หรือเอาไปวิ่งตอนกลางดึกเยอะ แล้ววิ่งตอนชั่วโมงเร่งด่วนน้อย รถมันมีเท่าไหร่ก็ต้องอย่างนั้นถูกไหม
ค่ะตอนนี้ท่านก็บอก
เหตุจำเป็นก็คือเวลาเร่งด่วนเนี่ย
ค่ะมันต้องมาถี่ๆ
ท่านผู้ชม ใช่ นี่ ผมก็เลยสงสัยว่าจริงหรือเปล่าอ่ะ คือบอกอยู่แล้วตั้งแต่วันที่นำเสนอข่าวนี้ลงไปว่าดูให้ดีนะ
ค่ะ ว่ารถ
เพราะนี่คือ ผลกระทบใหญ่หลวงมากนะสำหรับคนที่เขาเดินทางทุกวันเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
จู่ๆสายเนี่ยของขสมก.หายไปเป็นเอกชนพอจริงไหม
ใช่
ใช่ไหม แล้วดูเหมือนจะมีการยืนยันจากผู้ประกอบการเนี่ยว่าหมดแล้วเหรอ ว่าเรื่องร้องเรียนนี่มันจบไปแล้วนะ
ใช่ค่ะบอกว่าแก้ไขแล้วเรื่องระยะเวลาการปล่อยรถการเพิ่มจำนวนรถการเพิ่มจำนวนเที่ยววิ่งในชั่วโมงเร่งด่วนให้มากขึ้นแก้ไขแล้วเรียบร้อยค่ะ
นี่ ปกติเส้นทาง140มีรถตู้ขสมก.เอกชนยังไม่พอเลยค่ะ
คุณผู้ชมบอกว่า140เพียงพอ <laughs> ไปดูกี่โมง
ฮะ
ตอนที่ไปดูคือกี่โมง
เนี่ย จริงๆมันสำคัญมากนะ จริงๆไอ้นโยบายเกี่ยวกับรถไฟฟ้าพี่ว่าสำคัญน้อยกว่าเรื่องนี้เลย
จริงเพราะว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศก็เดินทางโดยเนี่ยค่ะขนส่งสาธารณะอย่างรถเมล์นี่แหละ และนี่เห็นว่าให้ขสมก.มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับไทยสมายบัสที่รับช่วงต่อนะคะ
คือ
เหมือนให้มา แลกเปลี่ยนอะว่าตัวเองเจอปัญหาอะไรแล้วคุณจะได้แก้คุณต้องวางแผนจัดการเดินรถอย่างไรเนี่ยท่านอธิบดีบอก เพื่อให้มันสอดคล้องกับความต้องการการเดินทางของประชาชนเหมือนกับประมาณว่าขสมก.เป็นรุ่นพี่
ประสบการณ์สูง
เพราะเคยเดินรถเส้นนี้มาก่อน นี่ค่ะเชิญมาทั้งขสมก.แล้วก็ทั้งไทยสมายบัส มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน
เอาติ้งเหรอ คือทำไมไม่ถามชาวบ้านที่เขารอเนี่ย
แต่ท่านก็ยืนยันว่าท่านแก้ไขแล้วนะสำหรับไทยสมายบัส
ตั้งแต่วันที่ 2เป็นต้นมาไม่มีเรื่องร้องเรียนแล้ว
จริงไหมคะคุณผู้ชมลองดูวันนี้วันที่8อันนี้มันภาพวันที่เท่าไหร่นะคะ ที่ถ่ายมาเนี่ย
สาย140ใช่ไหม
140 ทางด่วน
ไหนขึ้นมาเต็มๆ5สายที่มีการยกเลิกรถขสมก.ให้เหลือเฉพาะเอกชน นี่ถ้าฝั่งคิดบ้างที่จะคิดอะไรรู้ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
นี่เอื้อเอกชนไหม
ใช่ไหม
แต่เราก็ไม่อยากคิดอย่างเข้าใจ เอกชนเขามาแบ่งเบาภาระระบบขนส่งมวลชนของรัฐนี่
ค่ะ
ป.8 สะพานพุทธร่มเกล้าป.34
รังสิตหัวลำโพง
ป.39
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตอนุสาวรีย์ชัย
ป.140
แสมดำอนุสาวรีย์ชัย
ป.517
หมอชิด2ศูนย์การค้าเทิดไทย
นี่ พี่คุ้นเลยสาย8สาย8สะพานพุทธ แฮปปี้แลนด์อันนั้นเป็นรถร้อน อันนี้คือปอ8ไม่เห็น นี่
ขยับจอหน่อยจ้า
เคหะชุมชนร่มเกล้านี่น้องใบเห็นไหม
ขยับขึ้นมาเลยจ้าใกล้ๆเลยจ้า
34รังสิตหัวลำโพง ขึ้นมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย
<laughs>
แม่พาขึ้น
ค่ะ
จริงๆสมัยนั้นอยู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิน้องไบ
ค่ะ
นี่ รังสิตหัวลำโพงป.39นี่ไปกันใหญ่ ขึ้นมาตั้งแต่สมัยยังเรียนเป็นนักเรียนขาสั้น ไปสนามหลวง
อืม
นี่แล้วเมื่อก่อนเนี่ย ไปถึงสนามหลวง
ค่ะ
นี่ตอนนี้อนุสาวรีย์ชัย เมื่อก่อนไปซื้อพวกประกัด
พี่ยุทธไปซื้อประกาศ
ตรงสนามหลวงเมื่อก่อนเป็นตลาดนัด
ค่ะ
ก่อนจะมาเป็นตลาดนัดจตุจักรตลาดนัดสนามหลวง
อืม
เนี่ย
ขึ้นรถเมล์ป39ไปซื้อ
แล้วสามารถจะขึ้นไปถึงรังสิตเมื่อก่อนเป็นทุ่งหมดเลย เป็นสายโบราณดั้งเดิมเลยน้องไป
อืม
แล้วเรานึกดูแค่นี้ก็แล้วกันว่าคนมันมีเกิดความคุ้นชินขนาดไหน
ค่ะ
ใช่ไหม
นั่นสิ
นี่ อ้าวใครมีปัญหา
คุณผู้ชมบอกด้วยว่าค่าโดยสารมันแพงขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
เอาแพงขึ้นสิ
อืม
สาย69ด้วยครับ ช่วงเร่งด่วนช้ามาก มันดูย้อนแย้งไหม ช่วงเร่งด่วนช้ามาก
อืม อืม
ไอ้ที่บอกว่าพอคือไม่เคยขึ้น
อืมอืม บอกให้ผู้บริหารปลอมตัวเป็นขึ้นรถเมล์ดูครับจะได้รู้ว่าจริงไหมได้เห็นความลำบากของประชาชน
นี่อ่ะ พอสมควรนี่แลกเปลี่ยนเขาก็มาผมก็บอกขสมก.เขายืนยันแล้ว ไม่ใช่ กรมขนส่งทางบกเขาเอาขสมก.กับผู้ประกอบการไทยสมายบัสมานั่งคุยกัน
ค่ะ
แลกเปลี่ยนประสบการณ์
เรียบร้อยแล้วกัน
อ่ะพี่ว่ายังไงสมัยนั้นเป็นยังไงต้องบริหารยังไงนะ น้องต้องทำอย่างนี้1 2 3 และตกลงตั้งแต่2
ค่ะ
พฤศจิกาไม่มีเรื่องร้องเรียนแล้ว
ยืนยันอย่างนั้นว่าการเปลี่ยนผ่านเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาการร้องเรียนแต่อย่างใดค่ะ
จริงใช่ไหม
จริงใช่ไหม
อ้าว แล้วว่ากันต่อไปอีกท่านผู้ชม นี่ไป
นี่คุณผู้ชมก็แสดงความเห็นใหญ่เลย140ขับซิ่งมากชอบขับจี้ท้าย
ฮะ
อ๋อแจ้งวัฒนะมีรถเมล์สายเดียวโคตรติด
อันนี้ คือมันต้องจัดทอล์กเรื่องรถเมล์เลยจริงๆนะน้องไป
อืม
กรุงเทพเนี่ยมันขยายไปทั้งเยอะ
ค่ะ
ขสมก.หรือรถเมล์เนี่ยมันไปไม่ทัน พี่บอกมาตลอดเวลาเห็นความยากลำบากของคนที่อยู่ชานเมืองซึ่งเป็นคนที่เสียโอกาสที่สุดเพราะอะไร จะใช้ก็ได้โอกาสที่สุดก็ได้เพราะว่า เขาไม่มีปัญญาซื้อบ้านในเมือง
ค่ะ
หรือเช่าหอพักในเมืองบางทีต้องอยู่ไกล
ค่ะ
ยิ่งชานเมือง ชานเมืองยังไม่พอเข้าซอยอีก
อืม
ถูกไหม
ใช่
ค่าใช้จ่ายเขามากที่สุดนะ
ค่ะ
ไอ้คนที่อยู่กลางเมืองเนี่ยมีกำลังมีคอนโดหรูๆอยู่ในเมืองทำงานในออฟฟิศในเมือง
มากกว่าคนที่อยู่ในเมือง
ออกมาจากคอนโดขึ้นรถไฟฟ้าปึ๊ดเลย
ค่ะ
20 บาทตลอดสายเร็วๆนี้ยกเว้นสีใบบัวบก
น่ะยกเว้นสีเขียว
อ่ะพี่เรียกใบบัวบกต่อไปนี้จะเรียกรถไฟฟ้าสายใบบัวบก
เพราะว่าช้ำในใช่ไหมคะ
ช้ำ แย่แล้ว จริงๆแต่คนที่เขาอยู่ในชานเมืองเนี่ยต้องไป
ค่ะ
เราเห็นเลยอย่างเช่นถนนเนี่ยไอ้สุขาภิบาล5สุขาภิบาล5ที่ต่อมาจากสายไหม นี่ยกเป็นตัวอย่างนะคนในละแวกนั้นเบิร์นใกล้บ้านแล้วบังเอิญไปกินข้าวแต่นั้นบางคนเข้ามาร้องเรียน
อืม
หนึ่งออกจากซอย เสียค่ามอไซค์ ออกมาจากจุดหนึ่ง สองแถว
อืม
สองแถวมีก็ยังดีแล้วถ้ามันไม่มีอ่ะ
อืม
น้องไป ถนนตัดใหม่ตรงนั้นถนนเทพรัตน์ ตัดใหม่ เส้นใหญ่เบ้อเร่อเลยเอาไปวิ่งสตรีมีหรือยัง อันนี้อาจจะไปอัปเดตนะผมก็เนี่ยไปฟังมา
อืม
โซนนั้นเนี่ยต้องไปถามคุณเอกภพ สายไหมต้องรอด
อ๋อ ค่ะค่ะ
ตอนนี้คนที่ใช้การเดินทางในละแวกนั้นบอกสายไหมเหมือนจะไม่รอดแล้ว จริงๆและเป็นเขตที่มีผู้คนหนาแน่นที่สุดด้วยนะจะบอกให้
อืม ค่ะ
สายไหมเนี่ย
สายไหม
นี่ยกเป็นตัวอย่าง เพราะฉะนั้น จริงค่ะแถววัชรพลตัดใหม่ร่วมมิตรเห็นไหม
อืม
นี่ นี่เห็นไหมรถชานเมืองจริงๆคือคนที่อยู่ชานเมืองนะ
ใช่ค่ะ
เรานึกภาพได้เลยคือค่าใช้จ่ายเนี่ย ถ้าจะลดค่าครองชีพรัฐบาลเนี่ยต้องมองไปที่ตรงนี้
อืม
เร่งด่วนซะยิ่งกว่ารถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายอีก ถ้ามันจะขาดทุนกับการที่มีรถเมล์รถสองแถวบริการในราคาถูก
อืม
มันต้องไปทางนี้ต้องไป
อืม
จริงๆ
จริงจริงค่ะ
แล้วยิ่งเดี๋ยวนี้ต่อไปจะมีรถไฟฟ้าออกไปในชานเมืองมากขึ้นคุณก็ต้องคิดกับการที่จะฟีดเขาเข้ามาไง
อืม
ถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
อ้าว นี่เป็นรายการบ่นไปเรื่อยๆนะ
เนี่ยคุณผู้ชมก็เลยร่วมกันบ่น
เอาคนไม่เคยนั่งรถเมล์มาบริหารก็จะประมาณนี้เอา จะไปพาดพิงเขาสิ
คนต่างจังหวัดไม่ได้รับประโยชน์อะไร อืม
อันนี้ว่าไม่ได้อันนี้เป็นหลักการที่พี่ต้องบอกว่าอย่าไปคิด
ค่ะ
คือคนต่างจังหวัดไม่ได้ประโยชน์จากกรณีรถไฟฟ้าใช่ไหม รถไฟฟ้าหรือเปล่า
น่าจะหมายถึงรถเมล์ด้วยค่ะทั้งรถเมล์รถไฟฟ้าเรื่องเกี่ยวกับบริการขนส่งสาธารณะ
อันนี้ต่างจังหวัดยิ่งแย่ใหญ่เลย
ค่ะ
เพราะรถระหว่างอำเภอใช่ไหม แต่ขณะเดียวกัน คุณต้องคิดว่างบประมาณที่จะไปพัฒนาเนี่ย จังหวัดของคุณก็จะมีการพัฒนาอย่างอื่นซึ่งคนกรุงเทพไม่ได้ไปใช้เลยนะ
อ่า
อย่าคิดอย่างนั้นเข้าใจใช่ไหมครับผมไม่ได้เป็นคนอะไรนะ เป็นต้นว่าถนนหนทางเส้นหนึ่งในเขต บ้านอะไรสักที่หนึ่งเนี่ย ใช้งบประมาณแผ่นดินจากภาษีผมอาจจะบอกได้เหมือนกันคนกรุงเทพบอกไม่เคยไปใช้เลยนะ มันก็ต้องดูภาพรวมของประเทศ
ค่ะ
แต่ก็มาพูดถึงในเมืองเนี่ยในเมืองอย่างกทมมันขยับขยาย คนชานเมืองเนี่ยเดือดร้อนจริงๆ